ค่ะ CBT-I นะคะก็ย่อมาจาก Cognitive Behavioral Therapy for Insomnia นะคะ หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยก็คือการรักษาโรคนอนไม่หลับด้วยการปรับพฤติกรรมแล้วก็แนวคิดนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยหลายวิธีร่วมกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การปรับสุขอนามัยการนอนนะคะ ใช้เทคนิคการผ่อนคลายนะคะ ลดสิ่งกระตุ้นหรือตัวกวนนะคะ รวมไปถึงการปรับแนวคิดและความเชื่อที่ผิดๆเกี่ยวกับการนอนหลับนะคะ ซึ่งโดยวิธีนี้นะคะเป็นวิธีมาตรฐานนะคะที่ทั้งในนานาชาติและประเทศไทยนะคะ แนะนำให้เป็นวิธีการรักษาวิธีแรกนะคะสำหรับคนที่นอนไม่หลับนะคะ หลังจากที่ได้รับการรักษาโดยการปรับพฤติกรรมแล้วก็แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการนอนแล้วหากยังมีอาการนอนไม่หลับหรือใช้วิธีนี้รักษาแล้วยังไม่ได้ผลนะคะ เราก็สามารถใช้วิธีการใช้ยานะคะเพื่อช่วยในการนอนหลับ หรือแม้แต่กระทั่งใช้ยาร่วมกับวิธีการปรับพฤติกรรมและแนวคิดร่วมกันไป เพื่อให้การรักษาการนอนหลับได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ